วัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับ ช่อง นัดโปรฟีฟ่าเกมมิ่งนะครับ อ้อ อยู่กับช่องนัดฟีฟ่าโปรเกมมิ่งนะครับผม ตอนนี้ก็คุณ ถ้าคุณเป็นแฟนนารูโตะ อย่าพลาดเกมนี้ NARUTO X BORUTO อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ X อย่างนั้น อย่าคิดลึกนะ NARUTO X โบรูโตะนินจาโวลูเตต ใครส่งอะไรมาก็ไม่รู้ ว้าว แอร์แพ็ก โอเค แล้วผมจะสอนการเล่นเกมนี้นะครับ ก็ search เอาละกัน ชื่อเกมก็คือ เดี๋ยวลองไป search Google Play ว่า NARUTO X BORUTO แต่ไม่ใช่ X อย่างนั้นนะ โอเคนะฮะคุณว้าว ถ้ามาตอนนี้จะมีสิทธิ์ ได้ดูตืดๆฟรีๆนะครับ โอเคพอ พอ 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 อย่าคิดลึกอะไรขนาดนั้น ว้าว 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 พอ ไม่ได้แล้ว เกลียดมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ว้าว วันนี้ผมขอรับของก่อน อย่างเร็วเลย เยอะเกิน โอ้ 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 epic epic มาก ว้าว epic epic สุดๆเลย ว้าว ว้าว บราส โอ้ โอ้ ตัวนี้ดีกว่า เอา เอา epic ให้ผมจะ ทำให้มัน drop เร็วขึ้นกว่าเดิมนะ epic มาก ไม่ได้แล้ว ว้าว โอ้ ว้าว 1D ว้าว ว้าว 1D ว้าว โอเคพอแล้ว มา เราสอนเล่นได้ พอคุณ มันจะมีให้กด คุณก็กดตามมาก่อน แต่พอมีตรงนี้ขึ้นแบบ Present Box เป็นกล่องของขวัญน่ะ เป็นจดหมายอ่ะ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีแบบ แป๊บนึงนะ เอาตรงไหนดี ตรงนี้ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ แต่มันจะเปลี่ยน มันจะมีอันสีเขียวล้อมรอบตัวนินจาอย่าง ตรงไหนดีนะ ให้คุณกดไปที่ซัมมอนก่อนนะครับ แล้วก็มา ตรงที่ฟรี มันฟรีตรงไหนนะ แต่ว่าผมจำได้นี่ไง ตรงนี้ฟรี วันละ1ครั้งนะฮะ เดี๋ยวผมจะสุ่มไปก่อน ให้กดตรงนี้มาก่อนนะ มันเป็นสุ่มการ์ดนินจา สุ่มคาถา <gasps> Epic Epic ว้าว ว้าว โอเค พอสุ่มเสร็จแล้วนะ ให้คุณกดไปที่ ชิโนบิ แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ให้คุณกดไปที่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วมันจะขึ้นเป็นแบบ ตรงรางวัลมันจะขึ้นเป็น คล้ายๆแบบ หายไปไหนเนี่ย เอ้า เอ้า หายเฉย เนี่ย แบบเนี้ย มันจะมีสีเขียวๆล้อมรอบ เนี่ย อ๋อ อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้อง มันจะมีแบบทุกตัวเลย เนี่ย อย่างเงี้ย พอรับของในนี้ให้หมด ให้หมด พอหมดแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณกดออกจากตรงนี้ แล้วกดที่ชิโนบิ แล้วกดอันที่สองของชิโนบิอันนี้นะ อันที่สอง เนี่ยของผมขึ้นว่ามันไม่มีอันอื่นแล้ว เพราะผมรับไปหมดแล้ว นี่มันจะมีทุกตัวเลยนะ ให้มันจะมีทุกตัวเลย แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะ มีตัวนี้ด้วย เอเปกมากๆเลย แล้วก็ตัวที่ฮิตอีกตัวหนึ่งก็คือ อ้าว หาย ว้าว หายไปไหนเนี่ย ไม่ มันหายไปแล้วเหรอ จบเลย จบเลย ไม่นะ ไม่นะ แอร์แพ็ก ใช่ตัวนี้เปล่า โอ้ ไม่ใช่อ่ะ มันหายไปแล้วอ่ะ ไม่ มันเป็นฮินาตะใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ โอเค งั้น โอเค ไม่ต้องตัดก็ได้ มา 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 โอเค โอเค ตอนนี้ ฟูอีกแล้ว แอร์เพกมากเลย ต่อไป โอ้โห ตอนนี้ตอนเช้าแล้วง่วงเลยนะเนี่ย โอ้โห อ่ะ พอคุณทำ มันจะให้รับแบบ มันจะมี แผ่นนินจาขึ้นตรงแถวๆข้างๆนั้นน่ะ แล้วให้คุณกดไปที่แผ่นแล้วก็กดตรงสีเขียว ผมจำไม่ค่อยได้อ่ะ แล้วให้คุณกด กดออกไปใช่ไหม แล้วคุณก็กด mission ตรงข้างล่างเลยนะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ แล้วก็กดอันซ้ายบน Ninja War Mission แล้วก็มันจะเริ่มที่ chapter 1 เนี่ย อย่างเงี้ย ให้คน จริงๆมันจะมีแค่อันนี้อันหนึ่งนะ เนี่ย มันจะมีอันเนี้ย มันจะมีอันเนี้ยให้คุณกดเข้าไป แล้วก็กด next ถ้าคุณสู้ก็อาจจะสู้ยากหน่อยนะ มันเป็นแบบ เพราะว่าของคุณมันน้อย แบบ จะเรียกว่าอะไรดี พลังของคุณอะมันน้อย พาวอะ พาว มันน้อย แล้วก็มันจะสู้ยาก ให้กดโอเคไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสู้ให้นะ เดี๋ยวจะรีวิวแมป chapter 1 ทุย chapter 1 chapter ฮิวเหรอ อ่ะ ก็แตก ว้าว ง่ายจังเลย ง่ายจังเลย ตู้มแตก ง่ายจังเลย แอร์แพ็ก คุณจะเลือกตัวไหนก็เลือกนะตอนแรก เดี๋ยวผมดูให้ใหม่ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่สิ ดูให้ใหม่เลย เฮ้ย เฮ้ย มีอันนี้ด้วยเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไปเล่น Free Fire มากเกินไปเลย ก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ ผมไม่ได้มาสำรวจเกมนี้เลย เสร็จแล้วคุณก็ มากดที่ chapter 1 ตอนที่2 มันจะมีให้ขึ้นตอนชนะ chapter อันนี้คุณอยากจะเลือกตัวอะไรก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาตัวอะไรตัวอะไรเอาตัวเท่ๆอย่างแบบอันไหนก็ได้ ตัวนี้อย่างเงี้ย ผมบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยกราฟิกแบบท่าทางมันแบบ การขยับเขยื้อนแบบ เท่อยู่นะ แต่ว่า ไม่ชอบตรงที่มันต้องกดแบบ auto หรือไม่ auto ถ้ากด auto มันจะชอบแบบ ผิดทิศทางแบบ epic มาก เกมดี เนี่ย น่าจะ ต้องนะ ต้องนะ เวลาถ้ามันมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันจะชอบไปผิดทางอ่ะ เฮ้ย อันนี้ไม่มีบอสเหรอ ง่ายเกิน ให้ ตอนเริ่มมาไม่รู้ว่ามันจะมีเท่าไหร่นะ อันนั้นอ่ะ คืออะไรนะ มันชื่อว่า เพชรอ่ะ เพชรอะไรก็ไม่รู้ อันข้างบนเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย ที่ผมมีอยู่51อันเนี้ย เพชรนั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ให้ คนกดที่ชิโน กดที่ซัมมอน แล้วก็ ถ้ามัน ผมไม่รู้เหมือนกันอะ ให้ไปดูเอาเองแล้วกันนะ แล้วก็เลือกอันที่ อันไหนก็ได้ แล้วก็สุ่มได้ อันที่เป็นยังไงก็ สุ่มได้อะไรก็เอาไปใส่มันเลย โอเค โอ๊ยเจ็บ โอ้ โบอะไรเนี่ย ให้คนดึงลิ้นกบแล้วก็ดึงขึ้นไป เอ้ย ไม่ใช่ดึงขึ้นดิ ปล่อย เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องให้ดูไหม ว้าวแล ว้าว epic เหมือนเดิม โอเค เปิดกล้องดีกว่านะ ชึบ มาแล้วครับ เป็นคลิปแรกที่ผมเปิดกล้อง กล้องมันชอบบังอ่ะ นี่ผมจะเอากล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะ ขออภัยที่นิ้วบังนะ เพราะผมใช้โทรศัพท์เล่น ต่อไปก็ โอ้ ทำไมมันชอบบังเนี่ยนิ้วเนี่ย โอเค ประตูห้องน้ำปิดอีก ว้าว โอเคพอ แล้วคุณก็ทำ mission ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ mission ถึง สัก mission 5 เอ้ย ทุย chapter 5 แล้วคุณจะทำแยกวันก็ได้ ถ้าทำแยกวันอ่ะ คุณจะสุ่มแบบให้สุ่มไปเลยนะ แล้วก็เอาการ์ดมาใส่ละคร คุณจะเลือกตัวอะไรก็ได้ที่มันมีการ์ดอ่ะ ที่คุณมีการ์ดใส่ได้อ่ะ ผมมีการ์ดอะไรบ้างเนี่ย ที่เมื่อกี้สุ่มได้ได้อะไรบ้าง อ๋อ อันนี้ใช้ ว้าว จิ้งจอกเก้าหางในโหมดเซียน แอร์แพ็ก ว้าว ว้าว อะไรเนี่ย โอเค นี่ไง เจอแล้ว คุรามะลิงโหมด แอร์แพ็ก โอเค พอได้แล้ว เดี๋ยวหัวร้อนอีก โอเค โอเค พอแล้ว พอแล้ว ขี้เกียจละ ขี้เกียจดัดเสียง โอเค ไม่รู้นะว่ามันใช้กับตัวอะไรบ้าง What the ไส้กรอกอีสาน ว้าว ว้าว แอร์แพ็ก ว้าว ว้าว มันช่าง epic จริงๆเลย ว้าว โอเค ผมจะถอดออกนะ แต่การ์ด skill อื่นๆก็สามารถใส่กับตัวอื่นๆได้ อย่างเช่นการ์ด skill นารูโตะใส่ซาสึเกะได้ epic เกมดี พอแล้ว อันนี้เปล่า อันนี้เปล่า โอเค ไม่ใช่ อันไหนเนี่ย ขออภัยกับเสียงรถ นะ ครับผม อ๋อ ถ้าคิดว่าสู้มันไม่ได้แล้ว ให้กด Evolution Card Ninja Card กดนินกด เอ้ย ไม่ใช่ อัปเกรดดิ อัปเกรดก่อน Enchant Ninja Card แล้วก็กดที่รูปบวก แล้วก็จะ Enchant Ninja Card ตัวไหน จะได้เลเวลอะไร แต่ถ้าจะได้เลเวลเยอะก็ให้ดูไว้ที่ จักระตรงข้างบนเนี่ย ที่ max มัน 2,000 เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ไม่ใช่ max สิ ตัวใหญ่ๆกว่านั้นอะ มันเท่าไหร่ แต่ผม 210,000 แล้ว จะอัพอันนี้ อันเมื่อกี้เลย 50 เลเวล ชึบ โห ใช้หมื่นเอง สบาย สบาย สักพักเงินหมด <laughs> โอเค อัพอันอื่นบ้าง ว้าว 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 หาไม่เจอ โคตร epic เลย ว้าว นี่ไง นี่ไง ว้าว ทำไมใช้แค่ 20,000 เอง ว้าว เยอะเกินไป ว้าว เท่าไรแล้วเนี่ย ว้าว เฮ้ย มี2 ล้านแล้วเหรอ มัน2 ล้านเร็วเกิน แป๊บหนึ่งนะ ผมว่าตอนนี้น่าเกลียดที่สุดแล้วในคลิปอะ ตรงนี้ เดี๋ยวตัดไปจนกว่าจะรู้แล้วกัน ถ้าใครตาดีก็บอกหน่อยแล้วกันว่าผิดก็มัน แลบหาพ่อ 2,100,000 ไม่ใช่ 210,000 อีปิก โอเค งั้นก็ ลองดูนะว่ามันจะโหดขึ้นเปล่า ถ้าผมใส่ skill ลงไปใน ตอนที่ผม อยากให้มัน skill แบบ เยอะกว่านี้ ตัวนี้ยังไงล่ะ ผมจะถอด skill ของตัวนี้ออก ก็เอา skill ของ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ว้าว ว้าว epic ฮะ อ๋อ 2,000 กว่า นึกว่า400โอเค แล้วก็อีกอันนึงที่เลเวล39อ่ะ ไว้อะไร ผมจะเอาการ์ดอันนั้นอ่ะ อีกอันนึงอ่ะ นิ้วพังก็ต้องขออภัยด้วยอีกรอบหนึ่ง ว้าว อยู่นี่ไง ว้าว เท่าไรแล้ว ว้าว เพิ่งอัพไป เลเวล1999 เอ้ย พลัง1999 พออัพเลเวลการ์ดเสร็จแล้วก็ให้มาที่ Evo Evo Ninja Card นะ เอ้ย อันนี้มันยังไม่ต้องนี่นะ แต่ผมจะ Evo ไปก่อนแล้วกัน ตึนตึน โอเคไปแล้ว มันจะต้องใช้ชิ้นส่วนการ Evo ว้าว เลเวลลดไปเลย ว้าว ว้าว Evo ครั้งหนึ่งแล้ว เลเวลก็ลดเลยเนาะ หุย หุยหก โห เลเวล60 อัพได้ถึงเท่านี้เลยเหรอ ถ้า Evo Ninja Card แล้วก็ไปอัพเลเวล Ninja Card มันจะโหดขึ้นแบบ โหดขึ้นอะ เออ โหดขึ้น ก็คือโหดขึ้นนั่นแหละ อย่างเยอะเลย อย่างเยอะเลยนี้ อย่างเยอะเลยนี้ ไปเอาของแป๊บ นี่ไง Present Box Summon Media มาเลย ว้าว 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 ขอสีฟ้าเนาะ แอร์แพ็คไม่มีสีฟ้าเลย โอเค ต้องซื้อเอาใช่ไหม ได้ โอเค บ้านรวย บ้านรวย พอขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจแหกปากพูด Epic ว้าว ว้าว นี่ไง แต่ดูเพชรกู อย่างอนาถเลย ไส้กรอกอีสาน 100,000 เองเหรอ กาเกิน กาเกิน โอ้ กาเกิน motherfucker ถึงมันจะเต็มก็เอาเถอะแค่นั้น โอเคพอ เฮ้อ อย่างเยอะ ดูดิ ว้าว ของผมอันนี้แล้ว 21 แล้วว้า โอ้ย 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 โทรศัพท์เกือบคว่ำว้าว ทุกคนอย่าสงสัยนะคะว่า Surprise Attack Mission คืออะไร มันคือศึกจัดอันดับที่มันเป็น ซีซั่น น่าจะซีซั่นเว้นซีซั่นนั่นแหละ เพราะซีซั่นนี้ไม่มีนะ และซีซั่นก่อนมันก็มีเป็นแบบ อะไรนะ ชื่อว่าอะไรนะ อะไรอะ จำไม่ได้แล้วอะ จำไม่ได้แล้ว ไม่ นะ เดี๋ยวผมจะโชว์พลังเทพๆให้ดู มา ผมจะใช้ นางาโตะ โอ้ นิ้วบังกล้องอีกแล้ว อะไรอยู่เนี่ย ฮะล้อเล่น โอเคเมื่อไหร่มันจะมา มันมาแล้ว มันมาแล้ว มา โชว์ความเทพให้ดูความเทพ รวย มันบ้านรวย อะไรก็ไม่รู้ ฮิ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  อะไร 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 เนี่ย เออ ติดสถานะเดินช้า ปืนใหญ่ แตก เนี่ย มันจะชอบเดินไปติดรั้วเนี่ย ฮะ ฮะ อันนี้ อาแพก อ๋อ โอ้ทำไมเล่นเพนแต่ไม่มีเนตรสังสาร ทุยไม่ได้เล่นเพนเล่นนางาโตะแต่ไม่มีเนตรสังสาระ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามี มุมมองนี้ได้ด้วยอ่ะ มาดาระ มาดาระ ใช้อันนั้นดิ อ๋อ มึนเฉย ใช้นั้นน่ะ เอ้า ทำไมไม่ใช้เนตร ชื่อว่าอะไรนะ กระจกเงาอ่ะ ทำให้มันอุกกาบาตตกลงมาตาย เอื้อ โอ้ อีพิก เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาสังสาระ โอ้ โห อาจจะมี EP 2 นะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ โอ้โห ครึ่งชั่วโมงตอนเดียว สัตว์ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ พูดเร็วไปไหนเนี่ย